เอาดีครับทุกท่าน เอาวันนี้เรามาคุยกันเรื่องข่าวดังตอนนี้ที่ เป็นข่าวกระแสแบบอย่างมากเลยนะครับก็คือข่าวที่คุณ ทิศนาชุนหวันนะครับ อดีตสสพรรคส้มนะครับที่รอบนี้ ทางพรรคไม่ไม่ส่งลง สมัครนะครับก็เลยแบบ อดเป็นสสก็เลยแบบ น่าจะน้อยอกน้อยใจแล้วก็ออกมาโพสต์นะครับมาโพสต์แล้วก็มีนักข่าวไปสัมภาษณ์ไปสอบถามนะครับ ผลสุดท้ายก็มีการพูดถึงเรื่อง ไอ โอ นะครับ ไอ โอ ของพรรคส้มว่างั้นเถอะ ทีนี้ทางพรรคส้มเขาก็เลยเชิญนักข่าวเชิญอะไรไปดู ว่ามันไม่มี ไอ โอ ไม่มีอะไรเงี้ยออกมาโต้ข่าวกันไปกันมานะครับ คือ ไอ้เรื่องนี้มีไม่มีผมไม่รู้นะครับแต่วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องว่าที่คุณทิศนาเคยพูดว่าการ ไอ โอ มันก็มีทุกพรรคนั่นแหละอืม ผมก็จะมาคุยเรื่องนี้แหละก็เลยคิดว่าเอ๊ะทุกท่านเห็นเป็นยังไง คิดว่า ไอ โอ เนี่ยมันมีทุกพรรคไหม และคิดว่าเออพรรคส้มมีไหมพรรคภูมิใจไทยมีไหมพรรคเพื่อไทยพรรคอะไรมีไหม สำหรับความเห็นส่วนตัวผมนะผมมองว่า ไอ้เรื่อง ไอ โอ เนี่ยผมก็ว่ามันมีทุกพรรคนะ หรือใครจะคิดยังไงมองมุมไหนไม่รู้แต่สำหรับผมผมมองว่ามันมีทุกพรรค ก็เหมือนพรรคส้มเขาก็ออกมา พูดประมาณว่าเอ้ยมันไม่มี ไอ โอ หรอกมันมีแค่แอดมินเพจแอดมินที่คอยอตอบคำถามคอยอะไรอ่า แอดมินของพรรคอะไรเงี้ย ซึ่ง เรื่องจริงมันเป็นไงเราไม่รู้ แต่ถ้าเราจะมองว่าแอดมินก็คือ ไอ โอ นั่นแหละมันก็ ก็มองได้นะในมุมของผมผมก็มองเออมันก็ใช่อ่ะก็เป็นแอดมินนั่นแหละ ไอ โอ ก็คือมันมันก็แอดมินนั่นแหละคอยนั่งตอบคอยนั่ง รวบรวมประมวลผลหรือคอย กดไลค์หรือส่งคำถามหรือส่งคำตอบที่แบบเหมือนเหมือนเหมือนกันแบบ โดยระบบคอมพิวเตอร์คือคนคนเดียวสามารถแบบคอมเมนต์ได้เป็น แสนๆอย่างเงี้ย หรือไม่ก็กดไลค์ได้เป็น หมื่นหมื่นแสนแสนเพื่อให้ยอดไลค์มันขึ้น ใช่ไหมเพื่อพอยอดไลค์ยอดอ่า follow ยอดติดตามหรือยอดกดแชร์กดอะไรต่างๆมันเยอะเนี่ยมันก็ทำให้แบบข่าวนั้นหรือเรื่องราวเหล่านั้น อ่ามันกระจายได้วงกว้าง มันก็ไม่ได้แตกต่างต่อให้ว่าเป็นแอดมินเป็นอะไรมันก็มันก็มันก็เหมือนเป็น ไอ โอ อยู่ดีแต่ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ถามว่า ทุกพรรคมีไหม ผมคิดว่าทุกพรรคมีนะ ต่อให้เป็นพรรคเล็กพรรคน้อยเนี่ยก็ก็น่าจะมีนะทีมงานแบบเนี้ยทีมงานที่แบบ คือทีมแอดมินอ่ะพูดง่ายๆอ่ะขนาดเราไลฟ์สดหรือเราทำ ธุรกิจขายของโน่นนี่นั่นตามบริษัทต่างๆมันก็ยังมีแอดมินใช่ไหมคอยตอบคอยโน่นอาจจะมีบางที่อาจจะมีเยอะหลายคน ทีเนี้ย มันก็ไม่แปลกนะครับที่พรรคการเมืองเนี่ยมันจะมี แบบนี้ หรือเหมือนที่แบบ พรรคส้มหรือพรรคการเมืองต่างๆแล้วเขาออกชอบมาบอกว่า ไอ โอ ทหารอะไรเงี้ย คือผมมองว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรือเรื่องผิดปกติอะไร มันมีกันทุกที่นะครับเพราะว่า เราอย่าลืมว่ายุคนี้มันยุคข้อมูลข่าวสารเนาะมันยุคที่แบบ เรื่องบางเรื่องเนี่ย เขาเรียกว่า ไม่ไม่จำเป็นต้องแบบ ให้มันเป็นเรื่องจริงนะ แต่ถ้าคนแบบ กดไลค์กดแชร์อะไรเยอะๆให้คนจำนวนมากเห็น มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่เป็นไวรัลขึ้นมาได้เป็นกระแสขึ้นมาได้นะครับ มันอาจจะเป็นด้วยเหตุผลนี้หรือเปล่านะครับ คนที่ติดตามพรรคส้มพรรค ประชาชนมา คือกลุ่มคนที่ชอบพรรคส้มใช่ไหมเขาก็จะดู ดูเฉพาะในคือคือคือดูดูแต่ในข้อมูลหนึ่ง อ่าไอข้อมูลที่บอกว่า ไปโพลไหนพรรคส้มก็มาอันดับหนึ่งสองร้อยห้าสิบคะแนน คนอยากได้ในไอไอหัวหน้าพรรคส้มเป็นนายกอะไรเงี้ย คนที่ชอบเชียร์พรรคส้มก็ก็จะก็จะก็จะฟังข้อมูลเหล่านี้ ฟังทุกวันคือคนเราเนี่ยเราสังเกตไหมครับว่าเวลาเราชอบดูอะไรก็แล้วแต่นะครับ บางทีอาจจะไม่ได้อยากดูนะคิดเฉยๆนะผมก็ไม่รู้ว่าโทรศัพท์นะมันรู้รู้ได้ไงว่าเราแบบเออคิดอยากจะดูเรื่องนั้นเรื่องนี้มันขึ้นมาให้เราเห็นเลยนะ มันคือมันมันมัน มันเหมือนคล้ายๆกับว่า พอพอเราชอบเรื่องนี้ใช่ไหมเราชอบเปิดดูชอบคอมเมนต์ก็อ่านไอ้เรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างชอบพรรคส้มก็ไปคอมเมนต์ไปพูดไปคุยหรือไปติดตามเนี่ยมันก็จะขึ้นแต่เรื่องของเนี่ยมาให้เราเห็นปึ๊ด มันก็เลยทำให้อีกคนคนคนกลุ่มเนี้ยเขามองไม่เห็นอีกคนกลุ่มหนึ่งนะครับ เขามองไม่เห็นคนกลุ่มหนึ่งเขาก็เลยมองว่าเอ้ยทุกคนในประเทศเนี้ยชอบพรรคเขาอย่างเดียว เข้าใจไหมครับมันเหมือนชอบแต่แต่พรรคส้มอะไรเงี้ย แล้วเขาก็รับแต่ข้อมูลอย่างเงี้ยว่าเออพอวันหนึ่งผลเลือกตั้งมันออกมาปุ๊บ เขาเลยบอกว่าอ้าวมันโกงนี่หว่าเห็นไหมตอนนั้นน่ะมีแต่คนชอบเลยมีแต่คนกดไลค์มีแต่คนติดตามมีแต่คนคอมเมนต์ มีแต่คนรักคนชอบเลยทำไมคะแนนมันออกมาถึงเป็นแบบนี้ เห็นไหม นี่คือเรียกว่าแบบเหมือนเหมือนเหมือน คือคือก็เฉพาะกลุ่มตัวเองอะนะชอบชอบแล้วก็ดูเฉพาะ ไอ้ผมว่าไอ้ไอ้ ไอ โอ เนี่ยไอ้ไอ้ที่ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยที่ว่าแอดมินแอดมินอะไรเนี่ย ตัวนี้น่าจะมีผลนะ มีผลอะไรก็คือ เหมือนเขาใส่สมองให้คนกลุ่มเนี้ย มันหลอกหลอกคนกลุ่มนี้แล้วว่าเอ้ยมัน ของเรามาที่หนึ่งนะพรรคเรามาที่หนึ่งนะคนเชียร์ทุกคนเชียร์เหมือนเราหมดเลยนะอะไรประมาณอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นแบบเหมือนดาบสองคมนะทำให้คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยหลงไหลอยู่กับคนนี้ไม่ได้มองว่าจริงๆแล้วภายนอกเขาเขามองยังไง ถ้าเราไปดูคะแนนดีๆนะครับ ถ้าเราไปดูคะแนนดีๆ อย่างในกรุงเทพเนี่ย ที่ สสพรรค ประชาชนได้เยอะเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าพรรคอื่นเขาไม่ได้คะแนนเลยไม่ใช่นะครับ บางทีก็ขาดกันก็ชนะกันบางบางเขตก็ไม่ได้ชนะแบบ ห่างเยอะนะครับ หลักหมื่นสองหมื่นก็มี หลักไอ้นี่คือมันก็ไม่ได้ห่างกันเยอะนั่นมันก็หมายความว่าคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาเลือก พรรคตรงข้ามเนี่ยก็มีนะครับ เอ่อผมจำไม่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 ผิดว่าน่าน่าจะคะแนนรวมพรรคน่าจะอยู่ที่ล้านกว่าๆมั้งพรรคพรรคส้มหนึ่งเทพ ที่เหลือเขาก็เลือกพรรคอื่นนะครับพรรคอื่นๆไปสามล้านกว่า ก็เท่ากับว่าแบบคะแนนฝั่งตรงข้ามเนี่ย มันกระจายไปหลายๆพรรค ถ้ามันรวมอยู่พรรคเดียวเนี่ยมัน โอ้มันก็ชนะใช่ไหม นี่แหละผมมานั่งคิดมองไปมองมาเอ๊ะอย่างคะแนนรวมทั่วประเทศเนี่ยอย่างคะแนนพรรคเนี่ยอ่าก็ได้เก้าล้านกว่าใช่ไหม แต่เราเราลองเอาเอาเก้าล้านลบกับอีก ทุกพรรคทุกพรรคที่เป็นคะแนนไปกระจายเป็นแต่ละพรรค ก็แสดงว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยที่เขาไม่เลือกพรรคส้มเนี่ยมัน ก็เยอะกว่า ถูกต้องไหมทีนี้เพียงแต่ว่าเขากระจายไปหลายๆพรรคมันก็เลยแบบเออกลายเป็นพรรคนั้นพรรคนี้ได้น้อยใช่ไหมแต่ถ้าเขาเอารวมมาแบบพรรคหนึ่งต่อหนึ่งใส่กันเนี่ยยังไงก็แพ้ เราผมก็เลยจะบอกว่าเนี่ยมันก็เป็นผลเสียนะเป็นผลเสียของ ของเอ่อที่แบบถ้าถ้ามันมี ไอ โอ จริงอะนะ มันก็เป็นผลเสียว่าหนึ่งมันทำให้คนในลุ่มหลง เข้าใจว่าเฮ้ยตัวเองจะมาที่หนึ่งที่หนึ่งตัวเองได้คะแนนเหนือกว่าคนอื่นแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่ พอพอผลแพ้มาก็เลยรับไม่ได้อะไรประมาณอย่างนี้ แต่ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าเขามีจริงไม่มีจริงเนาะแต่ว่า มันก็น่าจะเป็นแอดมินอย่างเขาว่านั่นแหละก็คือแอดมินคอยตอบคอยอะไรก็ คือทุกพรรคมีนะผมเชื่อว่ามีนะ แล้วก็ เพียงแต่ว่าเขาจะทำงานกันยังไงแค่นั้นเอง มัน มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับในระบบที่โลกที่มันเดินทางมาจนถึงหลักข้อมูลข่าวสารที่อะไรระบบเรียลไทม์ขนาดนี้มันจะทุกพรรคจะปล่อยให้พรรคใดพรรคหนึ่งทำ ไอ โอ อยู่พรรคเดียวมันคงเป็นไปไม่ได้ เพียงแต่ว่า เขาจะยอมรับหรือเปล่าแค่นั้นแหละ <laughs> แต่ส่วนตัวผมผมมองว่ามีทุกพรรคมีทุกพรรคแน่นอน ส่วนตัวนะแต่แต่ใครคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดูครับเออท่านมองว่าไงมีไหมหรือไม่มี แล้วมีแล้วมีผลดีผลเสียอะไรยังไงแต่จริงๆมีไม่มีผมว่ามันก็ไม่ได้อะไรเราก็ไม่ต้องไปว่าอะไรก็หรอกมันก็เรื่องเป็นเรื่องธรรมดานะผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดา มันก็การแข่งขันน่ะนะ มันก็คงเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วมันจะไปอะไรมากมายเพราะทุกคนก็ทำกันอยู่ ก็เหมือน อ่าที่มีการบอกว่า พรรคนั้นซื้อเสียงพรรคนี้ซื้อเสียงอะไรเงี้ย พรรคส้มเขาอาจจะไม่ซื้อแต่ว่าพรรคอื่นเนี่ยผมไม่รู้ อาจจะซื้อแข่งกันก็ได้ก็เป็นไปได้เหมือนกันใช่ไหม มันมันก็ตอบไปได้เรื่องพวกนี้แต่เราก็จับไปได้ไล่ไม่ทันหามองไม่เห็นอะไรเงี้ย แต่ผมจะพูดเรื่องหนึ่งว่าการซื้อเสียงทุกวันนี้มันใช้ไม่ได้นะครับ มันใช้ไม่ได้จริงๆเพราะว่าคนมันไม่เหมือนเดิมแล้ว คนเนี่ยรับเงินรับแน่ครับแต่จะกาหรือไม่นั้นเขาไม่เหมือนเดิมแล้วเขาคิดเองได้นะ เขาจะเลือกตามที่เขาชอบและตามกระแสณณณ ณขณะนั้นเหมือนตอนเนี้ย นะครับ เลือก พรรคภูมิใจไทยเนี่ยคนเลือกพรรคภูมิใจไทยเยอะ ท่านอย่าคิดว่าเขาเลือกเพราะว่าเขาชอบอนุทินนะ เขาเลือกเพราะว่าเขาชอบเอ่อภูมิใจไทยนะ บางคนเนี่ยเลือกเพราะว่า เขาต้องการให้อนุทินเนี่ยไปต่อสู้กับเขมร ถูกต้องไหมเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นมันเป็นช่วงกระแสที่ว่าต้องต่อต้านเขมรอ่ะ อีกส่วนหนึ่งเลือกเพราะว่า คุณสุภจี ใช่ไหมเออ อีกกลุ่มหนึ่งก็เลือกเพราะว่า ก็ก็ก็ไม่รู้จะเลือกใครอะนะ พูดง่ายๆเพราะว่า ไอ้สสที่แบบ มา มาช่วยเราในหมู่บ้านอย่างโดยเฉพาะต่างจังหวัดเนี่ย ก็เป็นกลุ่มพวกพวกบ้านใหญ่ที่เขาเคยเกื้อหนุนกันอยู่เคยหน้าเห็นตาช่วยเหลืองานโน่นงานนี่กันอยู่ ก็เลยมีความสนิทสนิทสนมคุ้นเคยก็เลือก เนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้แหละมันก็เลยได้ได้คะแนนรวมๆกันสองสามทางก็เลยได้คะแนนมาเยอะ แต่ส, สมัยหน้ารอบหน้าเนี่ย ก็จะดูค่อยดูว่ากระแสมันจะไปทางไหน แล้วมันจะสวิงไปยังไงอย่าลืมนะครับถ้าถ้าภูมิใจไทยทำได้ดี นะครับรอบนี้ถ้ารัฐบาลทำได้ดีนะ แล้วอยู่ไปครบสี่ปีแล้วทำผลงานได้ดีคุณสุปจีทำงานได้ดีรอบหน้ายังไงภูมิใจไทยก็มาอีก แต่ถ้าทำไม่ดี รอบหน้าก็ เตรียมหาพรรคใหม่เลือกกันอีกสำหรับกลุ่มคนที่แบบ ไม่ได้เป็น เอฟ ซี ใครแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ไม่ได้รักพรรคใดพรรคหนึ่งแบบถาวรเอาตามกระแส อย่างพวกอย่างผมเนี่ยหรืออย่างคนอื่นๆอีกหลายๆคนที่แบบกลุ่มคนที่แบบเออช่วงนี้เราควรจะเลือกใครช่วงนี้เราควรจะเลือกใครอะไรประมาณอย่างนี้ครับผม สวัสดีครับ